ณเวลาที่ยังไม่มีคำวินิจฉัย จาก สภาสนช.ว่าตกลงแล้วเนี่ย คดีของนางสาวยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย สภาสนช.เนี่ยจะรับเรื่องดำเนินการถอดถอนได้หรือไม่คดีถอดถอนเนี่ยเป็นคดีที่ในที่สุดแล้วเนี่ย ผล ในที่เรียกว่าบทแซงชั่นบทบังคับเนี่ยคือการที่ถูกตัดสิทธิทางการเมือง5ปีเพราะฉะนั้นคดีเนี่ยถือเป็นเรื่องที่จำกัดสิทธิและเสรีภาพ เพราะนั้นโดยหลักของบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมายเนี่ยการจะจำกัดสิทธิและเสรีภาพเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ2ประการคือ1รัฐธรรมนูญให้อำนาจ นะครับจะต้องมีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติไว้เป็นการเฉพาะว่าให้อำนาจแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดคณะหนึ่งบุคคลใดเนี่ยที่จะดำเนินการอย่างนั้นได้ โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะครับมันเป็นโครงการที่เราไม่ได้ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินนะครับเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้มาถกมาพูดกันให้จริงจังว่า โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันต่างกับโครงการประกันราคา โครงการประกันราคาเงิน 130,000 ล้านเนี่ยใช้เงินจากงบประมาณแผ่นดิน ปัจจุบันยังเหลือหนี้ในโครงการประกันราคาอยู่อีกร่วม 40,000 ล้านที่ต้องจัดงบประมาณใช้หนี้ในโครงการประกันราคา แต่โครงการรับจำนำข้าวเนี่ยอธิบายความเนี่ยเพื่อตอบโจทย์ว่าตกลงเสียหายหรือไม่เนี่ยนะ โครงการ รับจำนำข้าวเนี่ยมันใช้เงินที่ รัฐบาลเป็นผู้ค้ำประกัน และธกส.ไปกู้เงินจากสถาบันการเงิน ความเสียหายอยู่ที่มันจะมองมุมไหน